สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า สวัสดีเช้าเช้ามาดูอะไรนี่ โอ้หน้ากากเกิดขึ้นเต็มเลย หิมะลงครับ พระเจ้าจอด พระเจ้าจอด จอดสนิทเลย พระเจ้าจอด เมืองค่ะทุกคน พี่น้องจ๋า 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 เพื่อนๆทุกคน มวนบริโอ ลิโอมวนบริโอ เทิงล่มเทิงหิมะค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้ำผึ้ง สวัสดีค่ะคุณสมใจ มาจังไดหิมะหลงโคกมากอะ สวัสดีค่ะ คุณอิสลา ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆครับ หนาวค่ะ ประมาณ น่าจะอยู่ประมาณ-1จ้ะ ไม่ได้มาก แต่ว่าลมมันเย็นจ้ะ ลมนี่ทำให้แบบว่า รู้สึกเย็นมากขึ้นจ้ะ เพราะว่าลมกะหอบเอาแบบว่าความเย็นของหิมะมาใส่เราเนาะ มันก็เลยจะหนาวมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวแม่ขวัญหัวก็ตื่นค่ะ <laughs> 7:56ค่ะ อยู่สวีเดนตอนนี้กำลังจะเช้า เมืองไทยร้อนสุดๆ โอ้ย มาเอาบรรยากาศความหนาวตอนนี้เลยจ้ะ พี่น้ำผึ้งจ๋า พี่น้ำผึ้งจ๋า มาเอาบรรยากาศความหนาวตอนนี้เลย หนาวสุดๆ หิมะขูโผล่โผล่ หิมะขูโผล่โผล่ใส่หัวเลย เสียงแอบแอบค่ะ นอนดึก ตื่นเช้า นอนไม่หลับ นอนไม่หลับ โอ้โห หิมะนะคะ แบบว่า เอาความหนาวมาฝากค่ะ เอาความหนาวมาฝากนะทุกคน เพราะว่าบ้านเราร้อนเหลือเกิน ใช่ไหม หิมะลงโคกค่ะ ลงดอกเดือนเมษาประมาณนี้ค่ะ แต่บ่มีหิมะส่งท้ายเนี่ยมันบ่แม่นว่าซั่น โอ้ย ว่าซั่นดอก ผู้ใดอยากได้หิมะเจ้านี่ ผู้ใดอยากได้หิมะเจ้าว่าซั่นดอก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ่งดู ตกไม่ธรรมดานะเนี่ย ใส่ลีโอกันแล่นไปแล่นมาจ้ะ บ่แน่ใจว่าเสียงออกเป็นจั่งใดค่ะ เพราะว่า เสียงออกหูฟัง เสียงโอเคบ่ค่ะ เรียกว่า หิมะตกหนักจ้ะ มาตกอย่างยามนี้อ่อนเนาะ ขาวไปหมดแม่ ขาวไปหมดไหมค่ะ เพราะมันมาขาวไปบ่หมดขาวเต็มเลย ตอนนี้กำลังตกใส่หัวโพๆเลย ได้ค่ะคุณป้าอิสราจ๋า คุณป้าอิสราจ๋า อยากไปเที่ยวอ๋อ ค่ะคุณป้าอิสราได้ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะพี่น้ำผึ้ง สวัสดีค่ะคุณสำราญขอบคุณมากค่ะพี่น้ำผึ้งที่ตอบนะคะเสียงชัดดี หน้าตาก็จะประมาณนี้หน่อยค่ะเพิ่งตื่นนะจ๊ะ ที่สุด หิมะตก เมษาค่ะ คือ เขาเปลี่ยนเป็นล้อ รถทุกคนเขาเปลี่ยนเป็นล้อหน้าหนาวกันแล้วไงรถทุกคนเขาเปลี่ยนเป็นล้อหน้าหนาวกันแล้ว บาท พ่อจังสี่บาทหมื่นเนี่ยบาทเฮ้ย รถแม่ขวัญกับ ฝรั่งหัวก็เอาไปฝรั่งเอาไปเปลี่ยนมือนี้ พอดีพอดี คือ ล้อรถเขาบ่เป็นล้อรถหนาหนาวกันแล้วไงตอนนี้รถของทุกคนน่ะ ก็จะ นั่นแหละก็จะลื่น ยังลูก ใครมาแม่ อ๋อนวมินทร์ โอ้ ร้อนมากใช่ไหมคะ โอ้ยโอ้ยฝนตกฝนตกลูกเห็บลงอุ้ยค่ะ ระวังด้วยนะคะคุณป้าอิสลาระวังด้วยนะจ๊ะ ยังว่ายังว่า สุดๆสวัสดีค่ะพี่อาร์ต คิดถึงจังเลยเปลี่ยนชื่ออีกแล้วคุณพี่ <laughs> สวัสดีค่ะพี่อาร์ตพี่อาร์ต ลีโอมาสวัสดี เดี๋ยว ลีโอลีโอก็เริ่มเปียกหนาวแล้วแม่เราไม่ไปไหนกันเหรอ สองแม่ลูกตากที่มาลอกมาแหลกจ้ะ คนว่า เอาหนาวมาฝาก แม่ไม่ไปไหนหรอกลูกวันนี้ ย่างหัวผ้าย่างหรอก เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำแถวนี้แหละอีแม่หนาว อีแม่หนาว ลีโอก็มาลอกมาแลกจ้ะหนาวไม่ไหวเหมือนกัน ขอบคุณมากครับคุณป้าอิสลา ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็ เดี๋ยวนี้เขามีปุ่มขอบคุณด้วยนะคะปุ่ม Super Thanks คือแบบว่าสามารถให้แบบว่าให้รางวัล ให้แบบว่าเป็นสินน้ำใจ <laughs> สินน้ำใจให้เป็นกำลังใจทางช่องได้จ้ะ สวัสดีค่ะคุณจินตนา ใช่ไหมที่บ้านก็ตกคุณจินตนาอยู่ไหนจ๊ะ โพเลยครับ ตกบ่หน่อยเด้นี่ตกบ่หน่อยเด้นี่ วันนี้วันหยุด ตื่นเช้าบ่น อุตส่าห์ว่าเดี๋ยวไปเก็บผักมากิน เดี๋ยวเก็บผักอันให้เบิ่งเดี๋ยวเก็บผักมากินกันว่าซั่น หมดเลยผักแม่ขวัญ เดี๋ยวเก็บหญ้าเดี๋ยวเก็บหญ้าแถวนี้กินไง ก็เลยหิมะตกจั่งซี้โอ้ยว่าซั่นดอกพี่น้องจ๋า อ๋อฮอ อ๋อฮอนี่คือ บ่รู้จักบ่รู้จักแต่ว่าน่าจะอยู่แถวนี้แหละ จ้ะ สวัสดีค่ะคุณสมจิตสวัสดีจ้า เมษาพี่น้องจ๋า มันต้องหนาร้อนแล้วไง เมษามันต้องหนาร้อนแล้วไง มาจั่งใดนี่หิมะมาจั่งใดนี่ ยังวะ จริงมื้อนี้ว่าจะเก็บผักแล้วก็มาทำวิดีโอให้กินแม่นบ่ คือผักแม่ขวัญมาแล้วไงมาติมิแล้วพอเก็บกินได้แล้ว ผักว่าซั่นเด้ อัน ผักป่าหญ้าสวนเราเนาะ คือวัชพืชมันขึ้นมาแล้วไงพี่น้องจ๋า วัชพืชมันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาติมิแล้วมันพอเก็บกินแล้วก็ว่ามื้อนี้ว่าสิเฮ็ดวิดีโอเก็บผักแล้วก็ เดี๋ยวไปกินกัน หมดอนาคตเลยค่ะ ก็เลยเอาหิมะมาให้เบิ่งก่อน อุตส่าห์ตื่นเช้านะ แม่ขวัญนอนประมาณตี 4ตี 5นี่ตื่นขึ้นมา7 โมง ตื่นขึ้นมา7 โมงพี่น้องจ๋าตอนนี้8 โมงนิดๆขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณ สมจิต โอ้ขอนแก่นบ้านเฮาที่คุณสำราญฮ้อนโอ้ตับแตกแม่นค่ะ เดี๋ยว พาเบิ่งผักเด้อ สวัสดีค่ะคุณยายพาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณนพวรรณยังวะ มาจั่งใด มื้อนี้ว่าสิเก็บผักให้เก็บผักให้เบิ่งแล้วเก็บผัก อันชนิดแรกที่พอเก็บได้แล้ว มันก็ลงมาซะตัว มันก็ลงมาซะตัวหิมะนี่ สวัสดีค่ะคุณจินตนา อ๋อ ใช่ไหมคุณจินตนา โอ้ คุณจินตนาแมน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 คุณไก่คุณไก่ จำได้จำได้ เจอกันที่วัดถ่ายรูปด้วยกันใช่ไหมเออจำได้จำได้ สวัสดีค่ะ คุณสมบูรณ์ โอ้ยไม่พ้อกันนาน ไม่พ้อกันนานนะคุณสมบูรณ์ โอ้ย ก็กดไปเรื่อยเด้อโอ้ยกล้องแม่ขวัญสิค้างเด้อ ถ้ากล้องน็อกไปเลยนี่ก็ขอโทษนะคะ กล้องหนาว สวัสดีค่ะ คุณแม่อ้วนๆคุณแม่อ้วนๆสวัสดีจ้า คิดถึงคิดถึง เจออะไรไหมลูก หนาวอย่างเดียวเลยแม่ โอ้ลีโอกินหญ้าครับ ลีโอก็หนาวไม่ไหว หิมาขูหิมาขู สวัสดีค่ะ คุณเมเม่ ชื่อนี้ปะ ถ้า <laughs> เนเธอร์แลนด์อากาศดีปาดโอ้ย เออ บอกหิมะไปทางโคราชไปทางบ้านเฮาเนี่ย ไปทางขอนแก่นไปทางเมืองไทยเนี่ยเด้อหิมะ แม่นโพดโพ หนาว เขาสิบ่เอาหิมะกันแล้ว นี่ไงผักแม่ขวัญ นี่ มันใหญ่ มันใหญ่พอกินแล้วไงค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอมรรัตน์สวัสดีจ้า นครพนมกะฮ้อน โอ้ย มามามา ผักแม่ขวัญพอกินแล้วไง วันนี้ว่าจะทำคลิปวิดีโอ กินผักชนิดแรกกัน ไม่ได้กินดอกไม่ได้กินน้ำหนองมูเจ้า หนาวป่ะนี่บ่เก็บ สวัสดีครับ คุณสมจิตอุบลก็โอ้ฝนแรงอ๋อฮะ หลังคาบ้าน โอ้ย โอ้ย อุบล อุบลฝนตกแห้งว่าซั่นค่ะ ใช่ไหมใช่ไหม ตกตี 4โอ้ย คุณจินตนาไอพี่ไก่ พี่ไก่ ผักมันพอเก็บแล้วไงทุกคน ก็ว่านี่ ก็ว่าสิพาเก็บผัก เก็บผักนี่กินกันมื้อนี้ เก็บผักกินกับส้มตำ ผักเนี่ย ผักชีล้อมฝรั่ง เออ แต่ว่า คือสิบ่ไหวดอก มีงัวกินหญ้าอยู่หนึ่งตัว อากาศเย็นรู้สึกบ่สำบายตัว งัวเฮาเลยกินหญ้า งัวเฮาเลยกินหญ้าอยู่ หญ้าก็พ่นหญ้าก็พ่นมาปะหลอมปะแหลมก็พอให้ชายกิน <laughs> เก็บไปฝากพี่เปเล่นำแหน่ลูก เนี่ยผักเขาว่าเราง่ายว่าสิพาเก็บ แต่ว่าเดี๋ยว <laughs> อากาศแหม เฮ้ย อากาศ อากาศ อากาศพี่น้องจ๋า <laughs> พี่อาจว่าสิพาเก็บผักเด้ เพราะว่าผักมาแล้ว แม่นว่างัวเฮาก็กินหญ้าอยู่ เดี๋ยวเก็บหญ้าไปฝากไอ้ งัวเหมียวอีกตัว งัวเหมียวอีกตัวในบ้าน เก็บหญ้าไปฝากพี่เพเล่ด้วยลูก แมวเขาจะกินหญ้าไงอะ แมวเขาจะกินหญ้าให้แบบว่าอ้วกซุ่มขนซุ่มหยังออกมา เก็บไปซ้ำไปฝากใช้ซ้ำนี่ก็พอแล้ว งัวเหมียวในบ้านกินซ้ำนี่ก็พอแล้ว งัวตัวนั้นก็น่าจะกินพอแล้วไป กินพอแล้วก็ <laughs> พี่เปเล่ ตีข้างบ้าน พี่อาจ ป้าอาจครับ มันเป็นหมาจอมกวน เป็นหมาตีข้างบ้าน มึงดู อุ้ยขับรถอันตรายด้วยช่วงนี้ เพราะว่าเขาเปลี่ยนจากล้อหน้าหนาวเป็นล้อหน้าร้อนกันแล้วไง แล้วมันบ่เกาะหิมะค่ะพี่น้องจ๋า มันสิมื่น แล้วก็ไปเปลี่ยนให้เปลี่ยนล้อ มือเริ่มแดง <laughs> ไปเมามอยต่อในบ้าน หญ้ามาให้งัวเหมียวกิน โอ้โห เกือบเปียกครับ เปียก โอ้ยยังวะ ลงโพโพเลยค่ะ ลงโพโพเลย พาลูกหนาว หิมะ แต่ว่า หิมะน่าจะอยู่บ่โดนจ้ะ เพราะว่า หน้าร้อนเถอะ ขอร้อง หน้าร้อนเถอะ ไปเร็วๆ เร็วๆ เดี๋ยวงัวเหมียวหนีออกจากบ้าน ไหนไหน แงบว่าซั่น หมู่บ้าน เดี๋ยวเว้าเรื่องความโกะให้ฟัง เรื่องความโกะแม่ขวัญ บ่กินบ่ นี่ลีโอ กินแล้วสิแม่แง้มพี่เฮ็ดหยัง ลีโอ มัน ไปญาติพี่อีก เจ้าของกินมาแล้วนั่นน่ะ ให้อ้ายกิน ให้อ้ายกิน อย่า อย่า เดี๋ยวเว้าความโก๊ะให้ฟังเมื่อวานยังว่า คนอิหยัง บ่แม่นแบบ บ่แม่นธรรมดา เมื่อวานไปตัดแว่น สวัสดีครับ ใช่ไหม ใช่ไหมพี่อาจ ตั้งแต่มื้อแรกๆที่พี่อาจเข้ามาทักเนาะ นานแล้ว นานแล้ว สวัสดีค่ะ คุณมายุรี สวัสดีจ้า <chuckles> อ่าฮะ ทางใต้ตกแต่ฝนว่าซั่น โอ้ย มาดีแท้ค่ะ ทางนี้บ่ไหวจะเคลียร์ นั่น ก็ยังบ่เอาเก็บมาให้พี่กิน เจ้าของกินแล้วทางนอก โอ้ งัวลีโอนี่บ่ไหวครับ งัวลีโอ ญาดงัวเปเล่กิน ไปตัดแว่นค่ะเมื่อวาน เฮ้ย ส่งใบนัดไป ฉันนัดไว้ว่าซั่นเด้ เอาใบเขาเบิ่ง เขาเลยว่า มื้ออื่นเด้อว่าซั่นเด้ เอ้า <chuckles> เมื่อวาน24แม่ขวัญว่ามัน25พี่น้องเอ้ย ไปตัดแว่นน่ะ เอ้า เขาก็ว่า โอ๊ย มื้ออื่นค่ะว่าซั่นดอก เว้าภาษาสวีเดนน่ะ มื้ออื่นค่ะว่าซั่นดอก อ้าว ว่าซั่นดอก คือเป็นจั่งซั้นล่ะข้อยว่าซั่นดอก คือบ่แม่นจำวันผิดธรรมดาเดะแม่ขวัญ จำผิดคักๆแน่ๆนี่พี่น้องเอ้ย ก็ยังว่า ไปตัดแว่นผิดมื้อ เขาเลยว่า โอ๊ย เดี๋ยวๆ ท่าก่อนว่าซั้น ค่า อั่น คนวัดสาย คนตรวจสายตามีคิวให้ ให้ข้อยท่าแบบว่าท่าเสียบคิว คิวว่างเขาอิหยังจั่งซี้นะ โอ๊ย เนาะ เขาก็ยังว่าโชคดีเนาะ เขาก็อยากได้ลูกค้า เขาอยากได้ตังค์เนาะ ร้านตัดแว่น เขาก็เลยหาเวลาให้ข้อยเสียบ ข้อยก็เลยบ่ได้กลับบ้านซื่อๆ ไปใหม่อีกมื้อนี้ซั้นเดะ โอ๊ย ว่าซั้นดอก โพดโพบักโมบักแตง แม่นแม่ขวัญนี่ล่ะ จำมื้อผิด โอ๊ย ถ้าไปหาหมอนี่มิดตับเด้อ ถ้าไปหาหมออีหลีนี่มิดตับ เขาบ่มีทางหาคิวให้ดอก เจ้ากลับบ้านไปโลด อันนี้ไคแหน่ไปร้านแว่น โอ้ หั้นดอก โพดโพบักโมบักแตงก็แม่นแม่ขวัญนี่ล่ะจำมื้อผิดยังว่า โอ๊ย เอาฮา เอาฮา เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ได้แว่นใหม่แล้วจ้ะ <chuckles> ยังว่ามื้อนี้ว่าสิพาไปเก็บผัก ว่าพาสิไปเก็บผักมากินกับส้มตอกส้มตำ มาผงมาผัด หมดสิทธิ์กับอากาศเย็นบัดนี้ บ่ได้ไปทางใดดอกมื้อเจ้า ต้น ผักอีเลิศ ใบชะพลูผักอีเลิศผักอีเลิศ เอามาไว้ใกล้ๆหน้าต่าง บ้านเช่ามันแคบเนาะก็ หาหม้องไว้ยาก รกบัดนี้ รกจั่งว่าโอ๊ยโพดโพ เอาอะไร หาเรื่องแต่เขาบ่ได้ออกดอกบ้านนอกบ้านน่ะ ไปตีเขาอีหลีเดะ ออกนอกบ้านนี่เห็นแมวตัวอื่นบ่ได้แล่นตำเลยแล่นกัดเลย บ้านนี้ อ้ายเปิดน้องแล่นนำ แมวเปเล่พี่แมวเปเล่เปิดเนาะบ้านเปิดแล่นไล่แมวตัวอื่น ลีโอก็เอานำปกติลีโอจะเป็นเด็กมักแมว คือเป็นเด็กถือกันกับแมวบ่มีปัญหา แต่ว่าอ้ายพาไปตีเขา อ้ายพาไปตีเขาไปตีนำ โพดโพบักโมบักแตง ครอบครัวหรรษา หรรษาอย่างแรง โอเคค่ะวันนี้พา เบิ่งหิมะ ด้วยความผิดหวัง อย่างแรง ว่าไปเพาะถั่วงอกไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งถั่วงอกเราดีกว่าว่าเป็นจั่งใด <laughs> อาจสิมีคลิปเฮ็ดถั่วงอก <laughs> อาจสิมีคลิปเฮ็ดถั่วงอกว่าซั้นดอก โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆซุผู้ซุคนค่ะขอบคุณมากๆจ้า ดีใจแล้วก็น่ารักมากทุกคนเลยขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆ พ้อกันใหม่เด้อจ้า จั่งเข้ามาเว้ามาคุยมาจามาเม้าท์มอยกันใหม่จ้ะ โควิดเซาแล้วไปเฮ็ดงานอาทิตย์หนึ่งแล้วสบายใจ <laughs> โควิดเซาแล้ว โอเคจ้าบ๊ายบายขอบคุณหลายๆจ้าซุผู้ซุคนพ้อกันใหม่จ้า รอบหน้าน่าจะได้เก็บผักแล้วแหละ <laughs> รอบหน้าน่าจะได้เก็บผักแล้วล่ะบ่ไหวจะเคลียร์แล้วกับหิมะนี่พอ